ท่านสาธาชนมบริษัททั้งหลายโอกาสต่อไปนี้ก็อยากขอปรารภสมาบัติคือตั้งแต่สมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดคำว่าสมาบัติในที่นี้ก็หมายถึงชานเรานนัเองแล่ว่าที่แรกก็คิดว่าจะไม่นำเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าคำสอน ที่มีอยู่ในคติเศษต่างๆก็มีถึงสมาบัตสีอยู่แล้วความจริงการเจริญสมาบัตถึงสมาบัตสีก็พอพอที่จะม,มารู้มาผลได้ถึงอรหัตผลน,นี่คำว่าสมาบัตแปดก็ได้แก่รูปฌานอีกสี่สมาบัตแปดในรูปฌานก็ได้แก่ฌานสี่นั่นเองไม่ใช่ฌานอะไรเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> เป็นได้เพียงว่าเปลี่ยนจากรูปฌานเป็นารูปฌานเท่านั้นแต่ด้ว่ามีบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านมาถามก็อยู่เสมอว่าความรู้ที่ศึกษาซึ่งจมตั้งแต่สมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดนั้นอะไรจะออกมาสักทีหนึ่งในเมื่อเป็นอย่างนี้อาตมาก็ขอนำเอาความรู้ที่มีมาในพระไตรปิฎก ขอได้โปรดอย่าลืมว่าที่นำมาพูดนี้ไม่ใช่ความรู้ว่าตมาอาตอมาริ่มเรียนศึกษามาได้เพียงใดก็ตามในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ขอมาพูดแค่นั้นถ <c oughs> ือว่าเป็นการแนะกันได้ความจริงพระพุทธเจ้าตั้งก็แค่แนะเท่านั้นถ้าไมา่ได้จำจีจำใจเว้นนั้นว่าขอเริ่มต้นเลยทีเดียว สำหรับท่านนักปฏิบัติที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงสมาบัติแปดอาจะมาจะขอพูดตรงเพราะว่าจะไม่ต้องเสียเวลากันมากในรายการหนึ่งเงินทองที่ท่านจะต้องเสียไปเนื่องจากการรับฟังหรือไม่ได้มาจ้างเราจ้างให้ฟังไม่จ้างให้สอนเพราะว่าจะต้องทื่ค่าเสดคราเรือว่าเทปไปฟังจะต้องไม่เสียสตังกันมาก <c oughs> สำหรับท่านที่จะปฏิบัติเจ้าถึงสมาบัติแปดนั้นการที่จะขึ้นอันดับต้นท่านจะใช้อะไรก็ได้อนาปานุสติกะตากรรมฐานก็ได้หรือว่าในอนุสติสิบรายการนี้ก็ได้ในเกสินสิบก็ได้ในสบสิบก็ได้ในหาเรบริโกสัญญาในธาตุสีในพมีหารสี่ก็ได้ทั้งหมดในระยะการเริ่มต้น เพราะว่าการก้าวเข้าไปหาสมาบัตสี่นี่ท่านไม่จำกัดก็มีจิตมีความสำคัญู่ตอนต้นเท่านั้นคืออารมณ์ฟุ้งอารมณ์สั้นถ้าตัดตัวฟุ้งสามารถระงับตัวฟุ้งเสีนได้แล้วก็หมดเรื่องกันตอนนี้เราจะก้าวไปหาสมาบัตหนึ่งสมาบัตสองสมาบัตสามสมาบัตสี่ถึงสมาบัตแปดเพ้งก็เป็นของไม่ยาก <c oughs> มันยากกันแต่ตัวตอนตัวขึ้นตนเท่านั้นเหมือนกับการเรียนหนังสือยากในขั้นอนุบาลแล้วช่านปฐมปีที่หนึ่งที่สองนอกจากนั้นไปก็เริ่มสบายสำหรับในตอนนี้ก็ขอตั้งจุดไว้สำหรับท่านที่เพื่อสมาบัตแปดเลย และดีไม่ดีก็จะขอพูดไปจบถึงปริสมิทายานเลยเพราะว่าสมาบัติแปดนี้เป็นปัจจัยให้เป็นพระอรหันต์บริสมิทายานเริ่มต้นที่จะฝึกเพื่อสมาบัติแปดขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทเอากระสินสิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้มาปฏิบัติตามชอบใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่หนักมะในโทสัจริตควรจะใช้กระสินสีบริการคือหนึ่งกระสินสีแดงสองกระสินสีเหลืองสามกระสินสีขาวสี่กระสินสีเขียวสลับข้อกับไปนิดไปเป็นไรนะ <c oughs> เอากระสินอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาตั้งเป็นประทัดฐาน เมื่อตั้งขึ้นมาแล้วก็จับกระสินให้ทรงตัวไม่แยกกระสินอะไรกันดีสำหรับกระสินสี่อย่างนี้ท่านกัท่านตั้งไม่ว่าจะเพราะท่านที่ปีมีโทสะจริตเท่านั้นสำหรับกระสินอีกหกอย่างเอกระสินปฐวีกระสินกระสินดินอาโปกระสินกระสินน้ำ เตโชกสิงกสินไฟวาโยกสิงกสินลมแล้วอาโอละอากาศกสิงกสินอากาศเรียกว่าอาโลกสิงแสงสว่างหกอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นกรรมฐานกลางเป็นกสิงกลางแล้วก็รูปอีกสี่อย่างเป็นกรรมฐานกลางปฏิบัติได้แก่บุคคลทุกจริต จะเป็นราคาจริตโทสะจริตโมหจริตวิตกจริตสัทธาจริตพุทธจริตปฏิบัติได้หมดเพราะเป็นของกลางเหมือนกับน้ําในแม่น้ําใครๆจะมากินก็ได้แต่ว่าท่านน้ําในตุ่มในบ้านของเขาจะกินต้องขอเขาก่อนถ้าของมันอยู่ในแม่น้ําอยู่ในทะเลอยู่ในหนองท่านหนองไม่มีเจ้าของก็ไม่เป็นไรไม่ต้องขอเป็นของเป็นของสาธารณะ <c oughs> นี่สำหรับกระสินหกอย่างนี่ก็เหมือนกันถ้าจะเอาอย่างไหนตามชอบใจแต่ว่าจะขอแนะนำเอาง่ายๆเอากระสินที่เห็นง่ายๆเอาอะไรกันดีเอาก๊าสินดินดีไหมจะเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟมันก็เหมือนกันเอาที่เราชอบใจตั้งขึ้นตั้งองค์ก๊าสิ่นกระสินอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้น วิธีตั้งองค์กระสินก็ไม่มีอะไรมากถ้าเราจะใช้กระสินดินก็ใช้กระสินดินที่มีสีอรุณคือมีสีแดงเรียกว่าดินแดงเอามาวางไว้ข้างหน้าจะทำเป็นก้อนแล้วจะแผ่เป็นวงกลมไว้ข้างหน้าก็ตามใจอาตมาจะไม่บอกขอบเขตเพราะมันไม่มีความจําเป็นที่ว่าไม่มีความจําเป็นก็เพราะว่าเคยทํามาแล้ว ยังไงก็ได้ดินงขุยปูใช้ได้เลยเอามาวางบนกรนาดลืมตาขึ้นมาดูจำภาพดินนั่นไว้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินแล้วก็ถามว่าภาวนาว่ายังไงไหมตอบกันง่ายๆดีป่ะภาวนาว่าดินดินดินอย่างนี้ดีไหมอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนลูกชายพระลูกชายเขาในช่างทอง ให้พิจรารณาโลหิตักสิงค์สีแดงลืมตาดูสีแดงหลับตาให้นึกว่าสีแดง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 เวลานึกไม่ต้องไปว่านะว่ามันเลยนะไม่ต้องไปนั่งภาวนานึกจำภาพกระสินไว้เท่านั้นเองว่าสภาวะของกระสินเนี้ยก้อนดินที่มาวางไว้นี่มันมีสภาพเป็นยังไงมันมีสีสันมันน่เป็นยังไงจำสีจำภาพนึกให้เกิดขึ้นในใจ สร้างอารมณ์ให้เกิดขึ้นในใจในเวลาในตอนต้นตนคงจะไปกันนานไม่ได้นักเพราะว่าสภาพจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นสภาพดินรนมี่อการโยกโครงเป็นปกติประเดี๋ยวเดียวภาพดินก็จะเลือนหายไปจากใจ มา่ภาพดินเลือนหายไปจากใจแล้วก็ลืมตามาดูใหม่ลืมตามาดูสภาพของดินว่าดินก้อนนี้รูปร่างมันเป็นยังไงสีสันวันนาเป็นเป็นยังไงจะลืมตาดูนานเท่าไหรก็ได้แล้วโปรดอย่าไปจ้องจนกระทั้งน้ําตาไหลแสบตานี่เคยมีคนมารายงานหลายคนคนแนะนําไปบอกว่ากลับไปบ้านไปดูพระพุทธรูปจําภาพพระพุทธรูป แต่ที่ไหนไดเป็นนั่งจ้องตาเป่งมาบอกว่าจ้องจนกระทั่งน้ําตาไหลแสบตานี่มากไปอย่างนี้ใช่ไม่ได้ <c oughs> เลยครูคำว่าเลยครูคือครูคือพระพุทธเจ้ามาเด้ยสอนอย่างนั้นที่พระพุทธเจ้าสอนกับพระรูกชายในช่างทองบอกว่าลืมตาขึ้นมาดูจำภาพสีแดงไว้เวลาหลับตานึกถึงภาพ ก็คิดในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดงตอนนี้สําหรับพระลูกชายในแช่มทองน,นั้นท่านมีโทสะจริตมากพระพุทธเจ้าให้กระสินสีแดงตอนนี้เราแล้วล่อกระสินกลางเพราะจะมีจริตอะไรก็ได้ทําได้เหมือนกันหมดตอนใช้กระสินกลางก็จําภาพดินดูจําให้ดีนึกว่าจาได้ดีแล้วตอนนี้ก็หลับตา หลับตานึกถึงภาพบินนั้นถ้าจอย่าภาวนาหรือไม่ภาวนาไม่สําคัญไม่ได้บังคับเพราะที่ทำมาแล้วเนี่ยม่ไเ้บางทีพรากัภาวนาไม่จําเป็นนั่งจําภาพไปเฉยๆดีกว่าไม่เหนื่อยภาพมันก็ต้องเลือนไปสักครู่หนึ่งมันก็เลือนไปมันไม่ถึงครู่บางทีไม่ถึงสองนาทีจะหายไปแล้วหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ดื่มตาดูเพ่ให้ชื่นใจ จำมาให้ดีรุกร่างลักษณะมันเป็นยังไงสีเป็นยังไงนั่งดูดูเวลาดูก็ใจจ้องจับจุ่ที่ดินอย่างเดียวก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเหมือนกันไม่ใช่วบใจใช้ได้แต่หลับตานั้นลืมตาก็ใช้ได้อารมณ์จิตเป็นสมาธิพอทําท่าจําได้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินทําไปอย่างนี้เรื่อยๆ เวลาทําเขาได้โปรดอย่าคิดนวว่าอเดี๋ยวเดียวมันจะได้ความจริงกสินนี่เป็นกรรมฐานที่สร้างได้ง่ายที่สุดเพราะเป็นกรรมฐานหยาบทรงอารมณ์จิตได้ทิ้งสมาบัติสีทุกอย่างแล้วก็ถ้าจะถามว่าทําไมจท้างมานั่งสอนกนสินกัน อย่างอื่นได้ไหมก็ต้องตอบว่าก็บอกแล้วว่ากรรมฐา,านเรื่อมต้นตั้งแต่สมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติสี่อะไรก็ได้แ <c oughs> ต่ว่ากสินนี่ต้องเป็นภาคพื้นของอรูปรสมาบัติพือเป็นอรูปรสมาบัติคืออรูปฌานให้ขึ้นต้นกสินเสีนเลยถ้าว่าไม่ต้องการอรูปฌานจะขึ้นกรรมฐา,านบทไหนก็ได้ในสี่สิบกองเนี่ยในสี่สิบบทใช้ได้หมดทุกอย่าง นี่ก็หนะใดที่จำภาพกระสินไม่ได้บ้างพอเดี๋ยวหนึ่งมันก็หายไปแล้วเั็คคูหนึ่งพอหายไปแล้วนึกมันได้จับภาพกระสินใหม่แต่ว่าใหม่ๆนะพอนึกมันได้ว่าภาพหายพอมนคิดอะไรต่ออะไรพล่านเลินเลยไปพอนึกตัวเองแล้วกันเราพลาดท่าเสร็จแล้วสิ <c oughs> นี่ภาพกระสินหายไปเสร็จแล้วนึกถึงภาพกระสินมามันนึกไม่ออกอะ มันบังเราเฉยๆถ้าบังเฉยๆก็ลืมตามาดูใหม่จำใหม่จำได้ดีแล้วลืมตาไม่แต่ก็กําหนดเวลาพาสักนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาทีไม่ว่าจําให้ติดใจจำให้พอใจแล้วก็หลับตานั่งนึกถึงภาพกสินตอนต้นๆอย่างนี้สำหรับท่านที่มีกําลังใจไม่เข้มแข็ง อย่าเข้าใจว่าเราจะทำได้ภายในเจ็ดวันหรือสิบวันบางทีท่านต้องย่ำเท้าไปถึงหนึ่งเดือนแล้วก็มีหลายหลายรายเปอร์เซ็นต์สูงย่ำไปทั้งสามเดือนยังไม่ได้เลยที่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ากำลังใจไม่เข้มแข็งพอ อย่าไปโทษว่าสนาบารม,มีใช่ก่อนเรามีบารม,มีไม่พอมีบารม,มีไม่ถึงไอบ้บารมีนี่ก็แปลว่ากําลังใจนะบารม,มีน่อยจะไปแปลมันเป็นอย่างอื่นกําลังใจมันไม่เต็มกําลังใจมันไม่เต็มก็เพราะว่าขาดอิทธิบาทสี่ฉัน้นทะาความพอใจที่จะเพ่งภาพเกสินมันขาดวิริยะ เมื่อภาพหายไปน่าเข้าน่าเข้าเลยขี้เกีย <c> จ <oughs> ไม่มุ่งมั่นทำจริงจริงจจังจิตตะไม่ไดาวใจจดจ่อในเรื่องนั้นโดยดเฉพาะมีมังสาต,ต้องใช้ปัญญาว่าไอ้ที่มันจําไม่ได้เพราะอาศัยอะไรต้องดูการนั่งการปฏิบัติเอาจริงนี่ต้องพร้อมทุกอย่าง การนั่งต้องตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นวางดือมือวางท่าแบบไหนถ้าวันไหนทำแล้วมีความรู้สึกสบายมีจิตทรงตัวมีความสุขจากภาพกระสิงก็ได้ดีในแบบนี้พระโบราณอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านบอกว่าเมื่อเวลาจะเลิกอย่าเพิ่งขยับกายซะก่อน ลืมตาขึ้นมาแล้วก็สังเกตว่ามือวางแบบไหนเท้าวางแบบไหนตั้งกายตรงแบบไหนมันสบายให้จำท่านั้นไว้เวลาจะทำใหม่ให้ทรงกายไว้แบบนั้นนี่เป็นวิธีฝึกใหม่ๆนะ <c oughs> ต้อนทราบไว้ด้วยว่าเป็นเวลาฝึกใหม่ๆไม่ใช่วันใดแล้วถ้าทำอย่างนั้นอีกทรงกายแบบนั้นอีก มันจิตมันก็จะสบายตามเดิมถ้าหาว่าท่านจะมาถามว่าทำไมมันถึงจะสบายตามเดิมก็เพราะว่าในตอนต้นอารมณ์จิตมันยังไม่ทรงตัวมันยังไม่ชินนี่การที่จิตกับสภะสายมีอารมณ์ไม่เสมอกันบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีมันเกี่ยวกับลมภายในคือลมให้ใจของเรานี่แหละหรือว่าลมที่พัดไายใน ถ้างอหลังเกินไปลมมันเดินไม่สะดวกมันก็อึดอัดงายเกินไปก็ไม่เป็นเรื่องตั้งตัวตรงถ้าตรงลมดีแต่ว่าบางคนตรงมากมันก็ไม่ดีนี่ต้องดูท่ากันด้วย <c oughs> ตอนนี้เราจะฝึกก้าวดีมันก็ต่อละเอียดสักหน่อยเคยทำในลักษณะไหนได้ดีต้องทำในลักษณะนั้น นี่การที่ภาพกระสินจำได้บ้างเดี๋ยวก็หน,นีไปหนีไปพลจิตกลับมาเรื่อยคำว่าหนีภาพม่หนีจิตมันหนี <c oughs> จิตมันคิดในเรื่องอื่นพุ่งสาัานหวนกลับมานึกถึงภาพกระสินมีจำได้บ้างนึกเห็นได้บ้างไม่ได้บ้างต้องลืมตามาดูลืมตามาดูแล้วจำได้ก็หลับตาไป ลืมมันภาพมันหายไปก็ลืมตามาใหม่บางทีมันภาพหายไปนึกกบมันได้นึกถึงภาพวสินนึกเห็นรางรางนึกเห็นรางนึกจำได้ในใจนะไม่ใช่ภาพมันลอยอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิยังยังไกลไกลจะคําว่าสมาบัติ <c oughs> เร่องขณิกาสมาธิหากว่าท่านจะถามว่าทํากี่วันแล้วมันจะได้ชานละ่ะสมาบัติต้นก็ต้องตอบว่าถ้าคนที่มีกําลังเข้มแข็งจริงๆกําลังจิตเด็ดเดียวมีอิทธิบาท4สี่ครบถ้วนไม่เกินสามวันตอบง่ายๆ ตอบง่ายๆว่าไม่เกินสามวันนะไอ้ไม่เกินสามวันนี่เขาได้สมาบัตรสี่กันนะไม่ใช่ว่าไม่เกินสามวันนั้นได้สมาบัตรหนึ่งถามว่ามีไหมต้องตอบว่ามีเยอะนี่บางคนเขาพักเดียวคนได้เลยอย่างพระลูกชายในช่างทองนั้นพระพุทธเจ้าให้ทำเพียงครูเดียวเธอได้สมาบัตรสี่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขามีอารมณ์ใจเข้มแข็งนี่ก็ต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าการทรงอารมณ์นี้มันไม่แน่นอนบางวันเราสามารถจะทรงอารมณ์ใจได้ดีแต่บางวันร่างกายดีกว่าเตรียมการเกมีพักผ่อนไ่ดีกับอารมณ์ฟุง้งซ่านทรงเอากำลังใจไม่ได้ดีอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ การทรงอารมณ์ด้วยการละมับบร่ระมัในกายการตั้งใจเป็นสําคัญย้ <c oughs> <c oughs> ำตรงนี้ไว้ว่าเดียกลุ่มนี่ต่อไปสําหรับการฝึกกสินนี่จะแนะนําให้ที่ก็ฝึกกันได้ดีนะจําภาพกระสินได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่างเถอะเวลาเลิกจากนั่งการทำนะไม่ต้องนั่งอย่างเดียวก็ได้ จะนั่งคาตะมคยก็ได้จะนั่งพับเพียบก็ได้จะนั่งเก้าอี้ห้อยขาก็ได้จะนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาจะนอนหงายจะยังเดินจะยืนมันได้ทุกอย่างทุกเดียหมดได้หมดแล้วว่าเวลาที่เลิกจากการฝึกการจำจะเดินไปไหนมาไหนจะทำอะไรอยู่่ไหนจิตมันนึกถึงภาพดิงกองนั้นไปเสมอ นี่เขาทำกันแบบนี้นะทำแบบได้ดีกันนะนึกถึงภาพดิงก่อนนั้นให้ใดิงก่อนนั้นมันนึกติดใจอยู่ตลอดเวลาแต่แ้าว่าในขณะที่อารมณ์จิตยังเป็นคณิกะสมาธิไม่มีทางคำ่าตลอดเวลาบังคับให้มันทรงอยู่ถึงสามสีนาทีมันยังไม่ค่อยจะไหวแต่ก็อย่าท้อใจพยายามทำไปเรื่อยๆเวลาฝึก ต่อหน้าดิกนกองนั้นก็นึกถึงภาพดินเวลาทํางานอย่างอื่นอยู่เขาไม่จังหวะว่างนึกถึงภาพดินกองนั้นเดินไปไหนก็ตามไปทุรก a ที่ไหนก็ตามนึกถึงภาพดิกนกองนั้นจะยืนอยู่ you, จะพักอยู่จะนอนอยู่ก็ตามก่อนจะหลับนึกถึงภาพดิกนกองนั้นพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆจิตจับภาพดิกนกองนั้นให้ทันที นึกแค่ได้ทันทีมันจะนึกทรงได้มากไม่มากก็าตามถ้าใช้เวลาไม่มากจริงๆมันสายไปสายมาสายมาสายไปอย่างนี้ทีเรียกว่าคาณิกาสมาธิยังเป็นสมาธิเล็กน้อยต้องสู้กันให้แหลกสมาบัรแปดไม่ใช่ของเบามีสภาพเหมือนกับยกภูเขาลูกใหญ่ๆแต่ก็สำหรับ ถ้าว่าสมมติว่าท่านเดย้อนถามว่าท่านผู้พูดนี่หนักใจไหมก็ต้องขอตอบว่าพูดให้ฟังไม่หนักใจแต่เวลาปฏิบัติมันก็หนักหน้าดูมันหนักอยู่ตอนเดียวเท่านั้นตอนต้นคือจะฟัดจะลูบดินนี่แหละจะนั่งจำดินนั่งจำทรายนั่งจำอะไรข้างหน้านี่ใหม่ๆหม่มันไปเดียวเดียวบางทีไม่ถึงครึ่งนาทีมันโดดหนีไปซะแล้ว อาโดดนี้ไปนึกไปออกก็ลืมตามันดูใหม่วันนี้ไม่ต้องว่าอะไรกันว่าแค่คณิกาสมาธิก็พอเพราะตัวนี้มันเป็นอารมณ์สร้างความกลุ่มเนี่ยที่ทำก็ไม่ได้เพราะจำไม่ได้เพราะจำไม่ได้นานเนะข้าเกิดอาการกลุ่มกลุ่มเขาแล้วทำไงเลิกบอกเสีนลาบอกว่าทนไม่ไหวนี่เพ่งกันมานับเป็นสิบนาะทีร่วมทำกันอะ ไม่ไม่ใช่นับเป็นหนึ่งสองสามไม่ที่เพน,นะทนไม่ไหวบอกไปเอาแล้วขอแต่ไบังคมลายแย่ที่ท่านนี้ไม่สู้สู้ไม่ไหวเลิกไป <c oughs> นี่หากว่าจะมาถามว่าท่านบุคูทำได้ไหมก็ต้องบอกว่าต้องตอบอย่างนี้นะมันเหมาะดีนะว่างให้ไปถามลุงพ่อปานท่านดูก็แล้วกันว่าจะมาทำได้ไหมถ้าลวงพ่อปานท่านบอกว่าทำได้ก็ทำได้ ถาหลวงพ่อปานท่านบอกว่าทาไม่ได้ก็ทําทไม่ได้ก็หมดเรื่องกันจะมานั่งถามกันทาไมว่าการที่บายนี่ไม่ได้อพงมาใช้เอาตำราของพุทธเจ้ามาพูดกันแล้วก็เอาวิธีการของบุคคลที่เขาปฏิบัติมาแล้วมาพูดให้ฟังไม่ใช่จะมานั่งอ้ออดว่าไอ้คนพูดเนี่ยมันเก่งเสทุกอย่างทำได้หมดไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าขอได้โปรดทราบวันนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่คำสอนอ็อแต่มาได้วิธีการปฏิบัติก็เก็บมาจากบุคคลหลายคนที่เขาปฏิบัติกันแล้วมันมีสภาพเป็นอย่างนี้มาเล่าให้ฟังสำหรับในตอนนี้คาเศษนี้เห็นว่าหมดเวลาเสร็จแล้วเพราะว่าถ้ามากไปกว่านี้แล้วก็เวลาถ่ายทอดเป็นขาดหน้าขาดหลัง สำหรับในตอนนี้ก็ขอยุติว่แต่เพียงเท่านี้เขาบรรดาท่านประโยชคาวจรทั้งหลายที่มีความสนใจในสมาบัตแ8จงทรงอิทิบาทสีให้ครบถว้วนและผลจะพึงมีกับท่านโดยฉับหลันสวัสดี